เราทุกคนต้องมีทัศนคติเหมือนราชสีห์ ทัศนคติของสิงโต ที่แม้จะไม่ใหญ่เท่ากับช้าง จะไม่เร็วที่สุดเท่ากับเสือ จะไม่ฉลาดที่สุดเท่ากับลิงแต่คือทัศนคติที่มีความสุภาพแต่เข้มแข็งสุภาพพร้อมที่จะทำงานเข้าไปอยู่ในใจของประชาชน มาเลยระวังรถหน่อย พี่สาว วิถีก้าวไกล บางคนอาจจะถามว่าหัวหน้าครับอะไรคือเรื่องของวิถีก้าวไกล อย่างที่บอกพอเราพูดเรื่องก้าวไกลสัญจรเราก็เห็นปัญหาเต็มไปหมด ทุกพรรคก็คงจะ พอมีคำตอบให้กับปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้ามีปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน เราก็จะต้องเอาเทคโนโลยีเอาคำใหญ่ๆมาจับ มีดาวเทียมยิงลงมาว่าแผนที่ที่มันทับซ้อนจะแก้กันยังไง มีการเอาระบบ จี พี เอส เข้ามาช่วยเพื่อที่จะให้ปัญหามันไปได้ มีปัญหาเรื่องน้ำเหรอก็คงจะมีนักการเมืองมีนักวิชาการเยอะแยะบอกว่าเราต้องใช้ควอนตัม จี ไอ เอส ในการศึกษา ทางเดินของน้ำเพื่อให้เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหา น้ำท่วมน้ำแล้งในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือได้ ปัญหาราคาสินค้าการเกษตรเหรอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยในภาคการเกษตรเหรอเราเอาแอปพลิเคชันหนึ่งมาลองใส่ดูสิ เอาเทคโนโลยีมาใส่ ทุกอย่างแก้ได้หมด ทุกพรรคการเมืองก็คงจะพูดกันแบบนี้ ถ้าจะไปพูดแบบเป็นภาษานักธุรกิจให้กับพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้าน พูดง่ายๆประเทศไทยที่โดนต้องคำสาปห้ามพัฒนามันต้องมียูนิคอร์น ประเทศไทยจะต้องมี สตาร์ทอัพ ประเทศไทยจะต้องมียูนิคอร์นเหมือนอย่างที่ประเทศอื่นเขามี เอาเทคโนโลยีมาใส่ปัญหาทุกอย่างคงจะหายไปหมด อันนี้เป็นสิ่งที่พรรคการเมืองทุกพรรคพูด และเป็นสิ่งที่สังคมพูดไป มากแล้ว แต่สิ่งที่เป็นวิถีก้าวไกลที่ทำให้พรรคก้าวไกลต่างจากคนอื่นต่างจากพรรคอื่นก็คือการที่เรารู้ว่าการที่เราจะสร้างยูนิคอร์นให้กับประเทศไทยเพื่อผลักดันประเทศไทยไปข้างหน้าได้นี่ มันยังมีสัตว์อีกสองตัว ที่เหมือนเป็นคำสาป ห้าม ไม่ให้บ้านเกิดของท่านพัฒนา ไม่ให้ประเทศของเราพัฒนา นั่นก็คือช้างและเสือ อะไรคือช้างและเสือครับ ประเทศไทยจะมียูนิคอร์น อย่างที่ทุกคนต้องการไม่ได้เลยถ้าเราไม่ชนกับช้างรัฐราชการรวมศูนย์ ที่อุ้ยอ้าย และเสือนอนกินระบอบปรสิตที่กัดกินประเทศไทยอยู่ ผมถามว่ามีพรรคการเมืองกี่พรรค ในประเทศไทย ที่กล้าที่จะพูดถึงเรื่องยูนิคอร์น และลงไปอีกชั้นหนึ่งพูดถึงเรื่องช้างรัฐราชการรวมศูนย์และพูดอีกเรื่องหนึ่งคือเสือนอนกินที่ไม่ยอมให้เกิดการพัฒนา เราบอกว่าเราจะพัฒนา การขนส่งคมนาคมในขอนแก่น เราต้องมีแอปแอปหนึ่งกระทรวงคมนาคมก็ทำแอปขึ้นมาแอปหนึ่งใช่ไหมฮะอาจารย์สุรเชษฐ์ ก็มีแอปขึ้นมาแอปหนึ่งบอกว่าให้เรียกแท็กซี่เรียกรถอะไรก็ได้ อันนี้ใครก็พูดได้ผมเคยเป็นผู้บริหาร Ride Hailing มาก่อนผมต้องรู้ย่อมย่อมรู้ดี ว่าการที่จะสร้างแอปแอปขึ้นมาหนึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะครับ ไม่ยากครับ ที่มันยากกว่าก็คือการที่จะต้องไปสู้กับระบบราชการไทย ที่มีแต่นักรบห้องแอร์ เขียนนโยบายอยู่ที่กรุงเทพเอามาใช้ที่ขอนแก่นเอามาใช้ที่สุโขทัยเอามาใช้ที่หาดใหญ่เอามาใช้ที่ลำพูน แค่นั้นยังไม่พอ มันต้องมีพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งที่พร้อมที่จะสู้กับเสือนอนกิน นายทุนผูกขาด นักการเมืองท้องถิ่นที่ผูกขาด ระบบการเดินรถของ บ้านเกิดเมืองนองท่าน ผมพูดมาถึงตอนนี้ทุกคนลองนึกดู ว่าระบบการขนส่งในบ้านที่ท่านมาเนี่ย มันยากลำบากสักแค่ไหน และการที่จะบอกว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งบอกว่าเราต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราต้องมาสร้างยูนิคอร์นในบ้านของท่านแต่เขาไม่ยอมพูดถึงช้างและราชการรวมศูนย์เขาไม่ยอมพูดถึงยูนิคอร์นมันจะเกิดได้จริงหรือเปล่า อันนี้คือวิถีของก้าวไกล ในทุกเรื่อง ที่ท่านสนใจท่านอาจจะสนใจเรื่องสิทธิมนุษยชน ท่านอาจจะเรื่องสนใจเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมท่านอาจจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับคมนาคมท่านอาจจะสนใจเกี่ยวกับสิทธิของพี่น้องชาวชาติพันธุ์ท่านอาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องสิทธิแรงงาน ท่านลองเอาวิธีคิด mindset แบบก้าวไกลไปลองคิดดู ว่าอนาคตหรืออะไร สำหรับประเด็นที่ท่านสนใจอยู่ อันนั้นผมว่าไม่ยากนะ ผมว่ามันเป็นฉันทามติของประเทศไทยไปแล้วว่าอะไรก็ตามที่ส่งต่อประเทศไทยมาในช่วง สี่สิบ ปีที่นะที่ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาจะส่งต่อประเทศไทย สี่สิบ ปีข้างหน้าอีกไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาอะไรที่พาประเทศไทยมาได้เมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาพาประเทศไทยไปอีก สี่ ปีข้างหน้ายังเป็นไปไม่ได้เลย ไอ้เรื่องสมัยก่อนตอน สมัยคุณพ่อคุณแม่ผมเรื่องความมั่นคงของโลกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทหาร สมัยผมโตขึ้นมาเป็นหนุ่มหน่อยความมั่นคงคือเรื่องของเศรษฐกิจคือเรื่องของการเงิน ยี่สิบปีผ่านมาตอนนี้ความมั่นคงคือเรื่องความมั่นคงทางสาธารณสุข ความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมนี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสังคมสูงวัย ยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง Digital Disruption ที่ประเทศไทยจะต้องเจอก่อน นี่เป็นเรื่องของโครงสร้างอำนาจที่ถ้าไม่มีพรรคการเมืองหรือไม่มีนักการเมืองคนไหนกล้าพูดในสภา ไม่มีใครสนใจ ประเทศไทยไม่มีทางเปลี่ยนไปได้ อีกมุมหนึ่งของพรรคก้าวไกลก็คือในการที่เราจะสู้กับช้าง ที่อุยอ้ายให้กลายเป็นช้างศึกให้ได้ ในการที่เราจะชนกับเสือ ที่เป็นคนที่ระบอบปรสิตที่นอนกินไม่ยอมให้ประเทศไทยพัฒนากอดอดีตเอาไว้ได้ เราจะเราจะชนะพวกนี้ได้ไม่ได้อยู่ที่นโยบายนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ยุทธศาสตร์ด้วย ไม่ได้อยู่ที่วิสัยทัศน์ด้วย อยู่ที่ทัศนคติ เราจะชนะระบอบแบบนี้ได้จะชนะการเลือกตั้งได้อยู่ที่ทัศนคติ เราทุกคนต้องมีทัศนคติเหมือนราชสีห์ ทัศนคติของสิงโต ที่แม้จะไม่ใหญ่เท่ากับช้าง จะไม่เร็วที่สุดเท่ากับเสือ จะไม่ฉลาดที่สุดเท่ากับลิงแต่คือทัศนคติที่มีความสุภาพแต่เข้มแข็งสุภาพพร้อมที่จะทำงานเข้าไปอยู่ในใจของประชาชนไม่ได้อยู่บนหัวของประชาชน แต่เข้มแข็งพอที่จะขย่ำหัวใจของนักการเมืองปรสิตศัตรูของพี่น้องประชาชนกระชากมันออกมาแล้วมาวางอยู่ตรงกลางนี้แล้วดูมันเต้น นี่ นี่คือทัศนคตินี่คือ mindset นี่คือ lion mentality ที่พรรคการเมืองอย่างก้าวไกลจะต้องมีในการที่จะทำแบบนั้นได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพรรคที่เร็วที่สุด เราไม่จำเป็นที่ต้องเป็นพรรคที่ฉลาดที่สุด แต่เราต้องเป็นพรรคที่มีทัศนทัศนคติเป็นนักสู้ที่สุดทัศนคติแบบราชสีห์แบบนี้เท่านั้นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรของเราให้กับสังคมของเราให้กับบ้านของเราให้กับภูมิภาคของเราและในที่สุดก็จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปจนได้ เรื่องที่สามคือเรื่องการเดินทางไกล ผมเชื่อว่าทุกคนที่มานั่งอยู่ในที่นี้ คงรู้อยู่แล้วว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางไกล เป็นการเดินทางที่ไม่ได้โรยด้วย กลีบกุหลาบแน่นอน อันนี้ทุกคนคงจะรู้ดี แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ การเดินทางไกลครั้งนี้เนี่ย มันไม่โดดเดี่ยวครับ สำหรับผมแล้วการเดินทางสัญจรทั่วประเทศไม่เคยเหงา ไม่เคยโดดเดี่ยวเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันไม่ใช่การเดินทางของผมคนเดียวไงครับ มันไม่ใช่การเดินทางของผมคนเดียวแต่มันเป็นการเดินทางของคนธรรมดาทุกคน ที่ถูกกดขี่จากความอยุติธรรมในประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางของคนธรรมดาที่มีความฝัน ที่มีความหวัง หลากหลายแตกต่างกันไป มันเป็นการเดินทางไกลที่จำเป็นที่จะต้องมีการเติมพลังให้กันและกันมีความเข้าใจกันอยู่เรื่อย ที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อเราเริ่มเดินแล้วห้ามหยุดเดิน พักได้เหนื่อยได้ท้อได้แต่เราจะไม่หยุดเดิน และไม่มีครั้งไหนไม่มีเวลาไหนที่เราเดินได้มาไกลขนาดนี้แล้ว ไม่มีครั้งไหนที่เราเดินได้มาไกลขนาดนี้จะใกล้หรือไกลจุดหมายผมตอบท่านไม่ได้แต่ผมตอบได้ว่าจากที่เราได้เริ่มภารกิจร่วมกันมาตอนนี้เราเดินมาไกลที่สุดแล้ว ระบบรัฐสภาไทยไม่เคยมีการ พูดถึงไม่มีการอภิปรายที่สั่นสะเทือนขนาดนี้ การทำงานทางการเมืองแบบสร้างสรรค์แบบระยะยาวแบบต้องการทำงานแบบเป็นพรรคมวลชนที่มีสมาชิกพรรคในการขับเคลื่อน มาไกลแล้ว